ตูนสวัสดี
หวัดดีหวัดดีเจมส์เป็นไงบ้างวันนี้
ได้มาองค์เดียวนะพี่
พอได้ไหม พระอะไรอ่ะ
กูทั่วเลยพี่มีมุมไหม
ตอนนี้ไม่มีว่ะตัวนี้ขายไม่ได้ขายของเลยว่ะ แลกพระได้ไหมอ่ะ
เอา2,000นะพี่
เอาเองลองดูสักองค์เด2,000แลกไป ชอบองค์ไหนเอาไป
มันจะดีเหรอวะพี่
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกพวกกัน
พระพี่แพงๆนั้นเลย
เอาได้ไปพี่แบ่งให้ไปแลกกัน
เอา100 ปีนะ
โหเล่นของแพงเลย ได้เอาไปไม่เป็นไร
โอเคครับพี่ตูน
ไหนๆก็ไหนๆแล้วแลกของกันโอเคโอเคโอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับพี่ เฮงๆครับพี่
ได้ขอบคุณมากครับ
A few moments later.
กลับไปดิ
เฮ้ยสวัสดีนะเจมส์
นี่100 ปี
โอ้โหพิมพ์ลึกด้วย
4,000แล้วกันพี่
เฮ้ยราคานี้ได้เสียเลยนะ
เอ้าสวยอ่ะ
ตึงเป๊ะเลย
จัดไปดิ
เฮ้ยเจมส์
มีกินพี่แบ่งให้อยู่แล้วเจมให้พี่ตลอด
เก๋ว่ะ
ไปดีพูดให้ดีเถอะ
เก๋จริงกูไม่ได้หลอกเก๋จริงๆ
มันเก๊ยังไงอ่ะ
เก๋ดิมันเก๋ตาเปล่าด้วยแต่ว่าเมื่อกี้ส่องเอาเชิงอะไรอย่างเงี้ยน่ะ จริงๆ
เดี๋ยวกูโดนอีกแล้วกูโดนตลอด
2,000 years later.
พี่ไก่หวัดดี
เฮ้ยสวัสดีครับพี่ตูนโอ้โหเอาอีกแล้วเหรอ
นี่ได้มาใหม่ได้มาใหม่ ได้มาใหม่ได้มาใหม่
เฮ้ยพี่ตูนนี่ไม่เก๋นี่เก๋ทั้งถาดเลย
เฮ้ยมันมีแท้องค์นึงนี่เพิ่งได้มาองค์นี้แลกไก่เจมมา
โอ้โหใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ลองดูก่อน
เฮ้ยพี่อันนี้มันก็เก๋
เนี่ยฮะ
เก๋จริงๆ
จริงจริงเหรอพี่
ใช่เนี่ยข้างหลังมันขาดเส้นขาดนี่ไง
โอ้ย
เก๋จริงไม่หลอกหลอกทำไมพวกกัน
แม่ง แค่นะ ดีนะเสมอตัวเอาเก๊แลกเก๊มาไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวมีดีๆจะมาใหม่ครับพี่ของครับ
เอา โอ้ยขอบคุณมากพี่ตูนแค่นี้คิดถึงกันก็ดีใจแล้ว
A few moments later.
อ้าวเจมส์
เอาพี่ตูน
ว่าไง
เอาพี่เก๋อะ
โอ้ไอสัตว์พระมึงก็เก๊
โอ้ใช่เหรอ
เก๊กับเก๊เสมอ1-1
โอเคพี่
เสมอกัง 1-1